สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ สถานที่พักแรม เป็นจั่งใดแหน่ครับ เบิ่งกัน มีแต่ป่าอ้อยบัดนี้
นอนบนรถเอา
มีแต่ป่าอ้อย สินอนไส สิไปนอนหม่องใดน้อ คือมีแต่ป่า พักหนึ่งมื้อนะครับ พักแรม
ผมนี่ มาแท้ๆ ว่านี่นะ เอาบุญ ฮะ ผมนี่
กอบออกภาษาละปูนนี่บ่ บ่มีหม่องนอนเด้นี่
ไม่ได้ใช้มา
จับจองหาหม่องพักผ่อนหย่อนใจ พักแรม สิไปจองหม่องใดสินอนไส ห้องน้ำติ
ครับ
ที่มีเทิบหม้องเดียวที่สินอนได้นี่ สิไปนอนไส มีเทิบหม้องเดียวที่สิอยู่นอนได้นี่คือมีแต่ป่า
นอนรถ
นอนเทิงรถเอาติหรือจั่งใด
เดี๋ยวรถต่อไปทางรถ
อุ้ย
คือตั้งแต่ยังไม่มีหม้องนอนเนาะมีซ้ำนี่
ร้านกับข้าวร้านอาหารบ่น่ะ
ตามสั่ง
ตามสั่ง
ร้านค้าประมาณกิโลกว่าๆเนี่ยแหละที่ผ่านมา
โอ้ ไอ้ธุดงค์อีกเนาะ ไปกินข้าวบ่ นี่ร้านข้างหน้านี่
ของก็มี
นี่แล้วมีหม่องเดียวนี่แล้วนี่
โอ้ยครับ กูนอนรถบ้านผมเอง นอนอยู่ได้อยู่นี่
โอ้ย นอนได้อยู่แล้วส่ำนี้ คนบักคนหลายกะดอ คนหลายกะ สิไปอยู่แหย่กันอยู่จั่งใด
น่าจะมีอันนั้นจักหน่อยเนาะ
นี่แหล้ว
มีบ้าน
มีศาลา มีหยังก็สิไปวัดไปหยังจั่งซี้ ครัวได้หยังกิน นั่นแหละ ฮะ
เข้าบ้าน
เข้าไปในบ้าน 2 โล โอ้ย ไปได้นอนในป่าอ้อยพุ้นติพุ้นน่ะ
เอาแล้วมานอนนี่บ่ล่ะ ไม่นอนได้ เช้ามาต้องแจกเนี่ย ฮะ
ได้หยังกิน ตำบักหุ่งติ
ตำบักหุ่งค่ะ
กูว่าสิบ่ขายเด้
เส้นเนี่ย
เส้นเนี่ย เออ
มาให้
เจริญ
เส้น 10 บาทเด้อ
สถานการณ์จังซี่เขาบ่มีการเส้น
แม่
มีแต่โรงทาน
แม่หนูอันที่คานยางขึ้นรถ
เอาป้ายพี่แจง
ฮะ
โรงทานมาเถอะ
โรงทานเจ๊นุ้ยว่าจั่งซี้
มาอัน ข้าวกะเพราเราแซ่บเด้อ กะเพราเอา
เอาก็โอเคอยู่เด้อค่ะ
ข้าวเหนียว
อยู่ว่าสันเฮา
พวกเจ๊นุ้ยเฮ็ดหยังกินของมื้อนี้
โอ้ย ฝุ่น หว่านแหนำทาง
จะเขาเอาเงินมาให้
แล้วล่ะติ
หว่านแหฝุ่น
แล้วไป
ได้ยินบ่
ยังแล้ว หัวแต่จอดรถนี่
ไม่เก็บของกับของ ตีแถวนะ
แล้วเขาบ่ขายรางวัลเขาหมดวัน อย่าตีถอดเขียวให้มันบ่มีอยู่
ยิ้มก็บ่กล้ายิ้ม
ตีเขาก็แม่บ่ตีก็บ่มีอยู่
คนสวยๆจังยิ้มบ่เป็นเขาสิว่า
กินใกล้บ้านหนู
ใส่หม้องนอนให้นอนไส
ฮะ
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 ให้นอนไส อันติคอกเป็ดอันติ โอ้ย
เขาไว้คอกเป็ดกับห้างไผห้างมันตัว ผู้ใดตัวแม่กับเขาในห้าง ตัวผู้ก็ง่อยเอา
โอ้ย
ถ้าผู้ใดผู้แม่ก็ ต้อมกันเอาตัว
เว้าคักเนาะจ้า
ขายให้อยู่ จับหอมแก้มจักบาทเลยนะ โอ้ย โคตรคือโคตรเดี๋ยวลงไปก็ตามเด้
เดี๋ยวไป
เห็นอยู่ได้เราไปซื้อหยังว่าคันนี่
ดีแต่ว่ามีร้านตามสั่ง อยู่ ข้างหน้า ติดถนนนะครับ คือร้านตามสั่งนะครับ
เชิญนั่งเลยนะคะ
ไปกินอยู่ครับ
เออ มาแล้ว
นี่นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เราไปหากินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ